สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k.Diy ด้วยนะครับ วันนี้ผมได้ไพ่มาใหม่นะครับผมสั่งมาใน Lazada ห้าสำรับนั่นเองนะครับเป็นไพ่ยี่ห้อนี้นะครับท่านผู้ชมดูอย่างใหม่เลยครับตอนนี้ผมแกะแล้วนะครับ สั่งเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินมานะครับผมนี่ยี่ห้อเดียวกันเลยครับ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่สีนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับ คุณภาพมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนั่นเองนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยนะครับ มาดูสีแดงกันก่อนนะครับ มันมีไพ่ใบโฆษณามาด้วยนะ แต่ผมก็ทิ้งมันไปแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะ เอาไว้ทำไมนะครับ มาดูโจ๊กเกอร์กันก่อนนะ ด้านหลังเป็นสีแดงนะครับ ดูสีแดงนี่ค่อนข้างที่จะสดเลยครับ เข้มด้วย ข้างหลังเนี่ยเขาจะพิมพ์ลายคล้ายๆใบซิงเกิลแต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่ถ้าใบซิงเกิลมันจะเป็นตัวกามเทพขี่จักรยานนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นรูปมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ โจ๊กเกอร์ของเขานะครับเป็นโจ๊กเกอร์ขาวดำทับทั้งสองอันเลยครับผมขาวดำแบบนี้นะครับ นี่เลยเป็นตัวคิงขี่มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ โอเคไว้ก่อน มาดู คิงกันนะครับผมนี่ ที่ผมชอบก็คือมันราคาถูกแล้วก็คุณภาพสำหรับผมส่วนตัวผมชอบนะครับ โอเคเลยครับ ผมไม่เน้นว่าต้องเป็นไพ่ ที่มียี่ห้อนู่นนี่นั่นนะครับ เล่นได้หมดแหละครับท่านผู้ชมสำหรับมายากลแล้วนะครับ นี่ผมใช้แค่เล่นมายากลแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม ต่อไปมาดู A โพดำนะครับ นี่ ตัว A นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ สวยด้วย ถ้าใบซิงเกิลเนี่ยมันจะเป็นกระดาษที่แบบเป็นกระดาษชนิดพิเศษที่มันมีกระดาษอยู่สามชั้นข้างในจะเป็นเหมือนกับตัวยางสีดำๆนะครับ เพื่อทำให้แบบเวลาเรางอไพ่อย่างเงี้ย มันจะคืนทรงได้เร็วมากนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ากระดาษนี้มันเป็นกระดาษแข็งที่เขา เคลือบ สารสักอย่างหนึ่งให้มันลื่นครับ เคลือบไพ่นะครับ ให้มันลื่นแล้วก็เงา คุณเห็นไหมมันจะมีแบบเงาเงา เนี่ยโอเคเลยครับท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ผมแกะ แล้วนะครับ แล้วผมก็ใช้บ้างแล้วนะครับผม และอีกอย่างนะครับ มันก็ลื่น ที่สามารถแฟนไพ่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่เลย สามารถแฟนไพ่ได้นะครับ ส่วนตัวผมแฟนไพ่ไม่สวยหรอกครับ มันลื่นนะ แต่ว่าผมแฟนไพ่ไม่เป็น ผมได้แค่นี้จริงๆ แค่นี้จริงๆเดี๋ยวที่ด้านหลังครับ นี่ <coughs> แค่ท่าจับก็ผิดแล้วดู มันแฟนไพ่ได้นะครับ มันลื่นนะครับ แล้วก็กระดาษนี่มันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับท่านผู้ชม นี่ เหมาะสำหรับเล่นมายากลนะครับ หรือว่าคนที่แบบกำลังฝึกหัดมายากลใหม่ๆนะครับ ไม่มีงบซื้อไพ่ราคาแพงๆแบบใบซิงเกิลนะครับ ผมก็แนะนำเลยตัวนี้ใน Lazada นะครับ ผมราคาถูกมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวไปดูสีน้ำเงินกันบ้างนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือสีน้ำเงินนะครับ ผมผมยังไม่แกะแล้วดูสิมันยังมีเจ้าตัวเนี้ยมาอยู่เลยครับ ข้างหลังก็จะเป็นพวก อะไรเนี่ยประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมมาแกะเลยนะเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ผมดึง นะครับ แล้วก็ดึงแบบนี้เลย ปึ๊บ จากนั้นก็ดึงนี้ออก ตัว เอ่อสติกเกอร์ตรงเนี้ย เหมือนไวซิงเกิลนะ แต่ว่าคือ มันเป็นการพิมพ์ครับ มันไม่ใช่สติกเกอร์แท้เลยดิ มันเป็นการพิมพ์เฉยๆ แค่เราแกะก็หลุดแล้วครับ อือหือ นี่ไง เป็นการพิมพ์เฉยๆนะครับ โอ้โห ดูไพ่ข้างใน จริงๆว่าจะไม่แกะแล้วครับ ผมสั่งมาห้าสำรับนะ เพราะว่าราคามันถูกแล้วส่วนตัวผมเป็นคนชอบไพ่ เดี๋ยวมาดูกันก่อน เฮ้ย นี่ไง ไพ่โฆษณาสองอันนี่เลยครับท่านผู้ชม นี่ด้านหลังนะ นี่ด้านหน้า เอ้ย เมื่อกี้ด้านหน้าหรือด้านหลังไม่รู้ดู มันเหมือนคล้ายๆไวซิงเกิลนะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นยี่ห้อ ยี่ห้อตัวเนี้ย ผมอ่านไม่ออกหรอก ผมลองเอาเข้าแอปแปลภาษาแล้ว มันอ่านยากโคตร ไม่รู้ว่ามันออกเสียงยังไง ผมก็กลัวออกเสียงผิดนะครับ ผมก็นี่ให้ดูเลย เป็นยี่ห้อนี้นะครับท่านผู้ชมใน Lazada นะครับ ตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไว้ทำไม ผมก็ทิ้งเลยครับท่านผู้ชม มาดูตัวแรกครับ เอ้ยโจ๊กเกอร์ตัวนี้มันก็เหมือนกันนะครับ แค่มันแตกต่างกันตรงแค่ด้านหลังนะครับ ดูโจ๊กเกอร์เดียวกันเลยครับ ด้านหลังเป็นสีน้ำเงินครับแบบนี้ สวย ส่วนตัวผมเนี่ยชอบชอบแบบเอ่อสีแดงอะไรเงี้ย หุย แฟนไพ่สวยมากดูดิ อันใหม่เลยนะ เดี๋ยวผมแฟนให้ดูใหม่ ดูนะ หนึ่ง สอง โอ้โห หนึ่ง สอง สาม นี่ อันใหม่อะแฟนไพ่ได้สวย อันนั้นแบบผมเล่นมาแล้วไง ผมเล่นมาสัก สามสี่วันแล้ว โดยที่ผมไม่ได้ล้างมือเลยนะครับ มันก็เลยแบบความลื่นนี่หายไป โดยที่แฟนไพ่ได้นะครับ ลื่น ค่อนข้างจะลื่นแล้วก็สวยด้วยครับท่านผู้ชม สำหรับคนที่ชอบสีน้ำเงินนะครับ แนะนำเลยครับ ตัวนี้ดีมากเลยนะ นี่ครับ นี่ รีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ ผมว่ามันก็คุ้มราคาสำหรับนักมายากล เอ่อ เพิ่งหัดใหม่นะครับ คนที่แบบเพิ่งหัดเล่นมายากลใหม่ๆ ไม่มีงบซื้อไพ่ราคาแพงๆแบบเบทิงเคิลหรือว่าหลายๆอย่างที่ว่ามันมีอยู่ในตามเว็บตามตลาดเงี้ย คือมันจะแพงนะครับผมสำหรับคนที่เริ่มใหม่นะครับผม เริ่มหัดเล่นใหม่ๆก็แนะนำนะครับผม นี่เลยไพ่ตัวนี้ครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับผม อันนี้ผมจะไม่ไม่ไม่อะไรมากนะ คือมันใหม่แล้วผมก็เสียดายความลื่น แต่ว่าถามว่าอนาคตเล่นไม่เล่นนะครับ แต่ว่าจะเล่นให้อันเก่ามันยับเยินก่อน โอเค ตอนนี้ผมเก็บไว้ก่อนนะ ไว้เลยครับท่านผู้ชมเก็บไว้แบบนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับ ผมมีไพ่อยู่สำรับหนึ่งจะมารีวิวให้ดูอย่าลืมมาติดตามเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ